ถ้าพี่ดีพับพับพับคุณก็ต้องไปเต้นท่าไทม์ตรงนี้
เออ อันนี้คุณเต้นโชว์ได้ไหม
เต้นไม่เป็น
ลูกมีเนวเป็นซบให้เธอพอใจ
เต้นไม่เป็น
อันนี้คุณโอ้โหสภาพคุณเต้นเก่งกว่าผมอีกว่าเต้นไม่ปงไม่เป็น
โอ้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เต้นมัน
เฮ้ยไม่มีร้านขายตอนนี้เหรอไป
ขายอะไรนะ
น้ำปั่น
จริงปะเนี่ย
จริงไป
มาขายใครตอนนี้ เฮ้ยพับ
ไป
ไม่ไป
เอ้า
คุณจะซื้ออะไร
น้ำปั่น
น้ำปั้นอ่ะ
มาถ้าไก่กินไอติมแท่งเดียว
เออพอแล้ว คุณกินกับผมปะล่ะ
กินอะไร
น้ำอะไรนั่นน่ะ
ให้กูกินทำไม
เออแล้วผมจะกินทำไม
คุณคือคนที่ชอบกิน
ผมกินน้ำไปแล้ว4 แก้ว
น้ำอะไรสี่แก้ว
ก็วันเนี้ย โอ้แล้วน้ำงอกง่อยอะไรเนี่ย
ไมโลไป
โอ้อ้วนชิบหาย
เอ้ยน้ำผลไม้ปั่น
อ้วนเลยผลไม้ปั่น
ใบตองชาแนลทำอะไรเอ้ยใบตองยังไม่นอนอีกเหรอ
ไปหนาหรือเปล่า
พี่ไปไหนสวัสดีครับน้องแมวกล้วย วันนี้เราจะมา ล่า ท้า ผี ก็จิชาแนลโอ้ยไม่เจอนานเลย วันนี้เราจะมาสวัสดีครับพี่เบลโอ้ย41คนแล้วถ้าถึง100คนพี่จะล่าท้าผีที่นี่นะทุกคน วัดป่าเลไล สวัสดีครับพี่เบลพรุ่งนี้ล่าท้าผีกันโอเค วันนี้พี่ล่าก่อนเลยแล้วกัน ไม่รู้จะมีคนดูถึง100กว่าคนหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าถึง100คนแล้วเนี่ยพี่ว่าจะจัดการเดินเข้าไปในวัดตอนกลางคืนซะหน่อยว่าจะน่ากลัวแค่ไหน เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกๆท่าน แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะพี่เบลเอาจริงเหรอคะหนูยิ่งกลัวอยู่ตอนนี้เออจริงเหรอ100คนแล้ว สวัสดีนิชาด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูโฉบๆเล่นแล้วกันว่าตอนคืนมันน่ากลัวขนาดใด Let's go เฮ้ยดูต้นโพดิทุกคน อย่างหลอน ไลฟ์อะไรตอนนี้เนี่ยกำลังนอน <laughs> ก็มีคนบอกว่าไลฟ์ล่าท้าผีมันต้องไลฟ์หลัง5 ทุ่มพี่ก็เลยจัดให้นะทุกๆคน สวัสดีค่ะสวัสดีเสี่ยอุงเงาใหญ่ นี่คือเป็นบรรยากาศตอนคืนนะว่ามันมืดขนาดไหนทุกคน เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันนิดๆหน่อยๆพอเป็น พิธีก็แล้วกัน ถ้าเจออะไรก็บอกพี่ด้วยนะทุกท่าน เหมือนกำลังจะนอนสวัสดีน้องยูคิจิด้วยนะ สวัสดีลาบูบู นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ทุกท่านเงียบสงบมากๆ ใช่ โอเค ทำไมพี่รู้สึกว่า มันค่อนข้างวังเวงในยามค่ำคืนมากๆเลย มีช่องที่3แล้วนะคะ ชื่อบุ้งกี่ค่ะ ติดตามแล้วด้วยชื่อบุ้งกี่ค่ะ ช่องนั้น มาวัดป่าเลไลเหรอคะ ใช่ครับ เคยมาด้วยเหรอฟ้าใส พรุ่งนี้ไลฟ์สดดูช่องไหนครับ ไลฟ์สดดูช่องจะทำแค่อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ ทุกๆคน เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่สร้างความแตกแยก สวัสดีครับ มันมืดเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิ มืดจื๋อเลยอะ มืดแบบว่าไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนดูดิ ถ้ากล้องหลังมันจะจับเซ็นเซอร์ได้ดีใช่ไหม ถ้ากล้องหน้านี่มันจะแบบ มันมืดมากนะ สวัสดีครับ พวกพี่ทำอะไรกันครับ คนสุพรรณค่ะ อ๋อเหรอ อยู่อำเภออะไรครับ คุณฟ้าใส อยู่แถววัดป่าหรือเปล่า มีเรื่องเล่าอะไรไหม มีเรื่องเล่าอะไรให้พี่ไหมครับ โห เสียงลมแรงมาก ลมแรงมาก โอ้โห ลมโคตรแรง และก็โคตรน่ากลัวมากๆนะครับ ใครอยู่ข้างหลัง มีจริงเหรอ ใครมี ใครเห็น พิมพ์หนึ่งไหมพี่หน่อย พี่จะหันไปดูนะ ถ้าทุกคนพิมพ์มาว่าเห็น ใครเห็นอะไรพิมพ์หนึ่งมานะครับ วันนี้หนูกับเจเจอเงา ส่วนหนูเจอเงาคนนั่งตรงนั้น หนึ่งจริงเหรอ หนึ่งจริงเหรอ เฮ้ย แม่งหลอนแล้ววะ มีจริงเหรอ แต่ โอ้ เอาไงดีอะ มีก็ต้องไปดูปะ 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 ปะ ตรงนั้นตอนเด็กๆหนูกำลังนอน ห่มผ้าอยู่ก็เหมือนคนจับตรงหัวเตียง ก็ไม่รู้เหมือนกันจับเท้าเลย นี่ไลฟ์สดเล่าเรื่องผีเหรอครับ ผมไม่เคยดูไลฟ์ที่นี่ครั้งแรกครับ หนึ่ง แต่พี่ก็ไปคนเดียวอยู่ทุกคนไม่น่าจะมีใครนะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีใครนะทุกคน เพราะว่ามาคนเดียวนะก็ไม่น่าจะมีใครนะครับทุกๆคน อู้ เจออะไรก็บอกพี่ด้วยนะครับทุกๆคน อุ้ยเสียงอะไรวะนกเหรอ เสียงนกหรือเปล่าทุกคนเห็นเป็นนกหรือเปล่า มีค่ะเฮ้ยมีอะไรหลอกพี่อีกแล้ว กลัวนะเนี่ย เฮ้ยเห็นจริงๆยูคิจิหลอกพี่ปะเนี่ยใครเห็นเหมือนยูคิจิพิมพ์2มานะ ใครเห็นเหมือนยูคิจิพิมพ์2มานะครับทุกคน แต่พี่นั่ง เงียบๆคนเดียวดีกว่า เจอเงาเป็นผู้หญิงกลัวไหมครับพี่ กลัวอยู่กลัวอยู่กลัวอยู่ อะไรวะ มีจริงเหรอ ไม่มีอะไรนะทุกคน เป็นคนตัวเป็นๆเลย จริงเหรอ พี่ไม่เห็นเหรอคะข้างในเลยอะ หลอกพี่กันอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ เห็นจริง2ใช่ค่ะเหรอ ไม่มีอะไรนะทุกคนอย่า พี่กลัวเนี่ย เห็นคนยืนอยู่ อันนั้นมันรูปปั้นหรือเปล่าเออ หันหลังกลับไป จริงเหรอ ตัวดำๆสีขาวตรงนั้นอยู่หน้ากุฏิวัด เริ่มหลอนแล้วครับทุกคนตอนนี้เริ่มหลอนแล้วนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นอะไรมั่งกันมั่งนะแต่พี่ไม่เห็นอะไรนะตอนเนี้ย นี่ก็เป็นบริเวณที่พี่นั่งอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ปกติปกติ มีผีอยู่ครับจริงเหรอ ไม่ใช่มันเป็นรูปปั้นใช่ไหม มันเป็นรูปปั้นใช่ไหมครับคุณใบตอง มันเป็นรูปปั้นนะโอเค เห็นอยู่หลังรูปปั้นโอเคเข้าใจละมันคือรูปปั้นนะครับทุกคน โอเค น่ากลัวมากนะทุกคน เวลามาคนเดียว พี่มาคนเดียวใจกล้ามากใช่แหละพี่ก็ไปคนเดียวทุกที่แหละครับเพราะว่าพี่มันของจริงไงฝากติดตามช่องหวัดดีเบลล์ด้วยนะครับว่ามันเป็นช่องแห่งการแข็งแกร่งโนหนึ่งหนูเจอเงาเอ้ยจริงเหรอ อู้ ลุยกันต่อดีกว่าทุกคน มากันขนาดนี้ละ มากันขนาดนี้ละ ปะ น่ากลัว หนูพิมพ์ขอให้พี่เบลดูหนังผีวันนี้ได้ไหม เฮ้ยตรงนี้ก็มีแสงสว่างแล้วก็ มีศาลาระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเข้าไปบริเวณนี้แล้วเขาจะว่าเอาหรือเปล่านะเพราะว่า วัดก็ค่อนข้างเป็นที่สาธารณะนะ แต่ครั้งนี้พี่เบลมาจับ หนูใจแข็งหนูเงียบมากเลยถ้าอยากเว้นท่าเลขาวิ่งเลย แปลว่าพี่เป็นคนไม่กลัวผีโคตรกลัวเลยนะครับ ทำไมน้องไม่มาเป็นเพื่อนด้วยครับ อย่าทำให้ตัวเองกลัวเพราะว่าถ้าผีเห็นว่าเรากลัวมันจะเล่นเราหนักขึ้นอ้าวเหรอ โอเคเราต้องสู้นะทุกคน โอเค บริเวณนี้ก็เริ่มมืดมากแล้วนะครับ เห็นอะไรก็บอกพี่ด้วยพี่ได้วิ่งก่อนนะครับผม ความปรารถนาดีต่อ สุขภาพจากเวียดนาม Hello Hello I love เวียดนาม สีขาวอะไรสีขาวอยู่ตรงไหน แสงสว่างก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับทุกคน ก็คือดีเลย ปกตินะยังไม่เจออะไรถือว่าปกติ ที่ลอดใต้วางขาตรงกุฏิวัดพี่เบลตั้งสตินะถ้าเจอผีให้รีบตั้งสติค่อยทำสิ่งนั้นเพราะว่าอย่าสติแตกดีกว่า ถ้าสติแตกอันตรายได้โอเคพี่เชื่อน้องบุ้งนะพี่เชื่อน้องบุ้งน้องรักนะครับผม ตรงตึก ตรงตึกไหนวัดเป็นวัดนะไม่มีตึกนะ นั่นไงมีคนทางออกเห็นเขาเดินตรงตึกเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยเริ่มกลัวแล้วว่ะตึกไหนวะ เห็น เห็นเงาเด็กว่ะ เริ่มแล้วเริ่มรู้สึกหลอนแล้วตอนนี้ คือถ้ามาเป็นทีมงานมันก็จะไม่น่ากลัวนะแต่ถ้ามาคนเดียวอะอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะแบบ อุ๊ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ดังจี๊ดๆมีใครได้ยินมั่ง เสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้อะ เราแพนกล้องไปทางนู้นก่อนนะเผื่อเจออะไร เสียงอะไรไม่รู้จี๊ดๆนะ เสียงนกเหรอ โอเค โอเคเดี๋ยวไปโซนนู้นอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่าทุกคน มีอะไรเตือนพี่ด้วยนะทุกคนมีอะไรเตือนพี่ด้วยนะ อย่าทักนะคะโอเค ผมได้ยินครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปล่ากับใบตองนะทุกคน เมื่อกี้มีเสียงคนเหมือนคนกรน ถ้าพี่อยากได้ยินเสียงพี่ก็ต้องคิดในแง่ดีว่าเป็นเสียงอื่น ตอนนี้ผู้ติดตาม 4,400 แล้วครับอีก4ซับไวมากเก่งมากครับน้องผักบุ้งผมไม่กลัวแต่กลัว เหยื่อหลุดก็จิ บ้าแล้วค่ะเสียงค้างคาวเออเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นเสียงค้างคาว40ค่ะพิมพ์ผิดโอเค ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 32 นาทีแล้วนะครับ พี่ก็เริ่มจะง่วงแล้วเหมือนกัน เห็นตาแมว พยายามคิดนะครับเวลาเจอทำเหมือนไม่เห็นอะไร โอเคนี่ก็ดึกมากแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับบ้านกัน เดี๋ยวพี่ก็ต้องลาไลฟ์กันไปนะคนขอให้ มีความสุขมากๆครับ เจอกันในวันเออ เออ เออ